สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสนุกสุคนหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ วันนี้ก็มาพบมาพอน้องสมใจคือเก่าเนาะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้น้องใจพาพี่น้องล้างล้างถ้วยคือเก่าพี่น้อง บอนเก่าพี่น้องเอ้ยบอนเก่าบอนเดิมนี่แหละพี่น้องบอนที่น้องใจเคยล้างล้างนั่นแหละพี่น้องมามาเรามาล้างกันเลยพี่น้องเนาะ มาพี่น้องล้างนำกันเลยพี่น้องจะล้างใจกะจำกอพี่น้องเมื่อบ้านได้มื้อนี้เด้อพี่น้อง เมื่อยามพี่น้องเมื่อยามแม่พี่น้อง ทีนี้แม่ก็เป็นไข้พี่น้องเยือนพี่น้อง ไอ้กล่องพี่น้องไอ้กล่องเนาะกล่องกล่องเทบานเทบานอยู่พี่น้อง ไก่ก็มาล้างถ้วยน้ำด้วยพี่น้อง จักมาล้างหนังจักมามันยังจะกินมื้อนี้เลยพี่น้อง ถ้วยก็ประมาณนี้เลยพี่น้องที่น้องเห็นพี่น้องเห็นเลย หลายพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อมันได้ กินไว้เสียไว้
เร็ว
กล่องพี่น้องนะ
ทุทุ
ทูเบิ้งทูเบิ้ง
ดี
ดี
บานลำ เชียงที่ทางพันนันดอนเชียงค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 ง
หลังจากนั้นเราก็ทัดพี่น้องเราจึงแบบ ให้มันสะอาดพี่น้องอันนี้ล้างให้เชื้อโรคยังอันนี้ออกก่อนพี่น้องเนี่ยไก่พี่น้องตีลังกาไปพี่น้อง พี่น้องดีรถบ่ใจมาแล้วพี่น้องก็บ่ทันแล้วพี่น้องล้างถ้วยนะพี่น้องบ่ใจให้นะพี่น้องนั่นนะ ขาวๆนะพี่น้อง ไปพี่น้องเตรียมเครื่องก่อน ก็มืดเลยพี่น้อง ถือเครื่องอันนี้แล้วพี่น้อง ขานั่นมันหักแล้วพี่น้องนั่นโทรศัพท์ของน้องสมใจจับในต่อ พี่น้องฮะเสื้อเลยพี่น้อง ตอนนี้แหละเสื้อบริสำคัญ นี่ก็พยายามแม่มาอีกพี่น้อง ชุดลาย สูง ใส่ถุงมือ วันนี้ก็ว่าวุ่นเลยพี่น้องตะกี้ มัวแต่เฮ็ดหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ว่าวุ่นยังบ่เก็บของ เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจตอนนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องมาพบมาบอกคลิปหน้าอีกพี่น้องให้น้องใจตอนนี้น้องใจก็ยุ่งพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง